เพราะว่า เดี๋ยวจะเสกไปมาเป็นมาเป็นก็เป็นโลกมาให้ แล้วก็ของก็ซินเดอเรลล่าก็ไปแล้วก็ซินเดอเรลล่าก็ไปที่ปราสาทถึงแล้วซินเดอเรลล่าแล้วก็ซินเดอเรลล่าก็ซินเดอเรลล่าแล้วก็ได้ใช้ก็เดินลงมาแล้วก็พี่เรียกบอกว่า ใครเดินมาหาช้างอ่ะ แล้วก็ซินเดอเรลล่าแล้วก็ได้ใช้ก็มาเดินมาหาซินเดอเรลล่า ได้ใช้บอกว่าแต่งงานกับช่างไหม แล้วก็ซินเดอเรลล่า ฉันจะแต่งงานกับเทพจ้าแล้วก็แต่งงานกันจบบริบูรณ์
แล้วไม่แล้วรองเท้ามันหล่นตรงไหนอ่ะยังไม่มีช็อตนี้เลย
แล้วก็ ทำมาก็หลังฟังใดภาษาแล้วก็ ซินเดอเรลล่าก็วิ่งหนีไปแล้วก็กลับเป็นเหมือนเดิมจบบริบูรณ์
เอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ